เมื่อสาวสวยที่แต่งงานมีสามีและลูกแล้ว แต่ดันไปหลงเสน่ห์หนุ่มรุ่นน้องผู้มีบทรักและลีลาอันเร่าร้อน จอห์นฮับ สตูดิโอขอเสนอ Unfaithful ชู้มรณะ หนังเรื่องนี้ออกมาในปี สองพันสอง จากนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆ จอห์นจะเล่าให้เพื่อนๆเข้าใจหนังเรื่องนี้ได้ด้วยคลิปนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาสัมบาลาฮากันเอ็ดเวิร์ดกับคอนนี่ทั้งสองเป็นสามีภรรยากันมา สิบเอ็ด ปี พวกเขามีลูกชายหนึ่งคนก็คือชาลี พวกเขาย้ายมาอยู่ชานเมืองเพื่อหนีความวุ่นวายต่างๆ แต่เอ็ดก็ยังต้องเข้าไปในเมืองเพื่อดูแลบริษัทของเขา ในวันหนึ่งเป็นวันที่มีลมพัดแรงมาก คอนนี่เข้าไปซื้อของและไปทำธุระเกี่ยวกับงานประมูลในเมือง เธอเรียกแท็กซี่แต่ไม่มีคันไหนจอดลมพัดแรงมากทำให้เธอบังเอิญชนกับพอจนล้มลง พอมีอาชีพขายหนังสือเก่า เขามีท่าทางที่เป็นมิตร พอช่วยเรียกแท็กซี่ให้เธอ แต่ก็ไม่มีคันไหนเปิดไฟรับผู้โดยสารอยู่เลย พอเลยชวนเธอมาหลบพายุบนอพาร์ตเมนต์ของเขา ระหว่างนั้นก็มีแท็กซี่คันหนึ่งที่เปิดไฟว่าง ขับผ่านมาพอดี แต่คอนนี่เธอกลับเลือกที่จะตามพอขึ้นไป พอเอาน้ำแข็งมาประคบขาให้เธอ เมื่อคอนนี่จะกลับเขาให้เธอหยิบหนังสือกลับไปเพื่อเป็นที่ระลึก พอบอกให้เธอไปหยิบหนังสือเล่มหนึ่งแล้วเปิดหน้าที่ยี่สิบสาม คอนนี่ก็เปิดพร้อมกับอ่านมัน ดื่มไวน์สิ นี่คือชีวิตนิรันดร์เป็นทั้งหมดที่เยาว์วัยมอบให้คุณ นี่เป็นฤดูแห่งไวน์และกุหลาบกับเพื่อนผู้เมาใหม่ มีความสุขกับห้วงเวลานี้ นี่คือชีวิตของคุณ พอคอนนี่อ่านจบ พวกเขามองตากัน เหมือนพอต้องการจะสื่อบางอย่างกับเธอ ซึ่งเธอก็รู้ดี พอคอนนี่กลับมาถึงบ้าน เธอก็เล่าให้สามีฟังว่ามีหนุ่มน้อยคนหนึ่งช่วยเธอไว้ เอ็ดเวิร์ดเลยบอกให้เธอส่งไวน์ไปขอบคุณเขาสักขวด แล้วเย็นวันนั้น พวกเขาก็ดื้อดื้อดื้อดื่มกัน ขณะที่กำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็ม ลูกก็ละเมอร้องไห้ขัดจังหวะ วันต่อมาเมื่อเอ็ดไปทำงานและชาลีไปเรียน คอนนี่ก็หยิบหนังสือของพอมาอ่าน และนามบัตรของเขาก็หล่นลง คอนนี่เข้าเมืองมาอีกครั้ง เธอยืนอยู่ตู้โทรศัพท์สาธารณะ คอนนี่รู้สึกลังเลและเขินอายที่จะโทรหาพอ แต่เธอก็ตัดสินใจโทร เธอขอบคุณเขาและขอที่อยู่เพื่อส่งของขวัญขอบคุณ แต่พอก็ชวนเธอมาที่อพาร์ตเมนต์อีกครั้ง ซึ่งคอนนี่ก็ตอบตกลงพอเธอมาถึงอพาร์ตเมนต์ พอช่วยเธอถอดเสื้อโค้ท แต่ก็จงใจใช้มือโดนต้นคอเธอด้วย พอมีเสน่ห์สำหรับคอนนี่มาก เธอรู้สึกดีที่อยู่กับเขา แต่เธอก็พยายามห้ามใจ และขอตัวกลับทันที คอนนี่ได้แวะมาหาเอ็ดที่บริษัท เมื่อเอ็ดคุยงานเสร็จ เขาก็ถามคอนนี่ว่าวันนี้มาทำอะไร คอนนี่ก็แกล้งบอกว่ามาติดต่องานประมูลกับบ๊อบ ซึ่งเอ็ดก็รู้จักบ๊อบดี เหมือนว่าพวกเขาจะเป็นเพื่อนบ้านกันด้วย ตกเย็นมา เธอยังคิดถึงเรื่องของพอตลอดใจลอยยิ้มมีความสุข ซึ่งเอ็ดก็ดูออกว่าภรรยาของเขาแปลกไป ในวันต่อมาเธอก็เข้ามาหาพออีกครั้งเขาช่วยถอดเสื้อโค้ทให้เธออีกตามเคยพอชวนเธอเต้นรำคอนนี่กำลังเคลิบเคลิ้มเธอก็เอ่ยขึ้นว่านี่มันกำลังผิดพอก็บอกว่าไม่มีอะไรผิดหรอกมีแต่สิ่งที่คุณทำและสิ่งที่คุณไม่ทำคอนนี่ก็รีบออกจากห้องของพอไปแต่เธอก็ลืมเสื้อโค้ทพอหันกลับมาเธอก็โดนพอกอดเข้าซะแล้วและพวกเขาก็ดื้อดื้อดื้อดึมกันระหว่างภารกิจคอนนี่เธอก็เบรกด้วยคำพูดที่ว่าฉันทำไม่ได้นี่มันผิดแต่พอก็บอกให้เธอตบเขาและเขาก็ลุยต่อฉากนี้จอนว่ามันพีคมากเพื่อนๆไปหาดูในหนังเต็มนะครับเมื่อเสร็จกิจคอนนี่เธอนั่งรถไฟกลับมาเธอก็คิดถึงสิ่งที่เธอทำกับพออย่างมีความสุขทางด้านเอ็ดเวิร์ดที่มัวแต่ทำงานเพื่อครอบครัววันหนึ่งเลิกงานกลับมาเขาก็เจอกับบ๊อบเอ็ดก็ถามบ๊อบถึงเรื่องการประมูลของกับคอนนี่แต่บ๊อบก็บอกว่าเขาไม่ได้คุยกับเธอเรื่องนี้เลยเมื่อได้ยินเช่นนั้นเอ็ดรู้แล้วว่าภรรยาของเขาโกหกพอตกเย็นมาเอ็ดก็ถามคอนนี่ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคอนนี่ก็บอกว่าวันนี้ก็เหมือนเดิมนั่นแหละและเธอก็ขอตัวไปนอนก่อนคอนนี่เดินมาดูคริสตัลบอลมากมายที่เอ็ดและเธอซื้อเก็บไว้จากการที่พวกเขาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆมาและเธอก็หยิบมันขึ้นมาอันหนึ่งคอนนี่ติดต่อกับพอมาเรื่อยๆอ่านหนังสือไปมาหาสู่ดื้อดื้อดื้อดื่มกันแบบสุดเหวี่ยงและใช้ชีวิตครอบครัวเหมือนเดิมตามปกติในวันหนึ่งหลังจากคอนนี่กลับจากดื้อดื้อดื้อดื่มกับพอระหว่างอาบน้ำอยู่ในอ่างเธอกำลังลบรอยหมึกที่พ่อแอบเขียนไว้ที่หน้าท้องของเธอและเอ็ดก็เข้ามาเขานั่งลงในอ่างน้ำกับเธอแล้วเขาก็พยายามจะดื้อดื้อดื้อดื่มกับเธอด้วยแต่คอนนี่กลัวเอ็ดจะเห็นรอยหมึกที่พ่อเขียนเธอเลยบ่ายเบี่ยงและขึ้นจากอ่างทันทีทำให้เอ็ดรู้สึกไม่ดีในตอนเช้าก่อนไปทำงานเอ็ดได้ชวนคอนนี่ทานกลางวันกันแต่เธอพยายามบ่ายเบี่ยงเธอบอกเอ็ดว่าวันนี้เธอมีนัดทำหน้าที่ร้านจอร์เจน่าตอนเที่ยงเอ็ดไม่ได้ว่าอะไรเขาไปทำงานด้วยความสงสัยพอมาถึงที่ทำงานเอ็ดได้โทรถามร้านจอร์เจียน่าและแกล้งบอกว่าจะโทรมา confirm นัดของคอนนี่วันนี้ตอนเที่ยงแต่ทางร้านก็แจ้งว่าเธอไม่มีนัดทำหน้ากับทางร้านเลยฉากตัดมาที่คอนนี่เธอบังเอิญเจอกับเทรซี่และเพื่อนเทรซี่ชวนเธอไปหากาแฟดื่มแล้วคอนนี่ก็โทรบอกให้พอรอเธอหน่อยเพราะเธอติดอยู่ที่ร้านกาแฟกับเพื่อนไม่สามารถปลีกตัวไปได้เมื่อวางสายพอก็ตรงมาที่ร้านทันทีพวกเขาแกล้งไม่รู้จักกันและคอนนี่ก็แอบมาเจอพอที่ห้องน้ำแล้วพวกเขาก็ดื้อดื้อดื้อดื่มกันในห้องน้ำเมื่อคอนนี่มาที่อพาร์ตเมนต์ของพอเธอก็บอกว่าเธออยากจะหยุดแต่พอก็ไม่ยอมเขาถอดเสื้อผ้าเธอออกแล้วพวกเขาก็ดื้อดื้อดื้อดื่มกันอีกครั้งตัดฉากมาที่เอ็ดเขามาปรึกษานักสืบคนหนึ่งเขาให้นักสืบคนนี้คอยตามสืบเรื่องของคอนนี่ทางด้านคอนนี่กำลังทำมื้อเย็นอย่างรีบเร่งและใจลอยพอถึงมื้อเย็นเอ็ดก็บอกกับเธอว่าพรุ่งนี้จะไปทำธุระที่ชิคาโกตอนแปดโมงเมื่อได้ยินเช่นนี้คอนนี่ก็แอบดีใจที่เธอจะได้ไปหาพออีกครั้งพอเอ็ดไปชิคาโก คอนนี่เธอก็แต่งตัวสวยเตรียมออกไปหาพอ เอ็ดทำงานไปคิดถึงเรื่องภรรยาของเขาไป ส่วนคอนนี่กับพอก็มาซัมบาลาฮากันในโรงหนัง และนักสืบก็ถ่ายภาพพวกเขาไว้ เธอซัมบาลาฮากับพอจนเหนื่อยและหลับไป พอเธอตื่นขึ้นมาเธอก็รีบมารับลูกเธอที่โรงเรียน เมื่อถึงบ้านคอนนี่รู้สึกผิดและร้องไห้ที่ไปรับลูกช้า และเธอไม่ได้ติดต่อพอหลายวัน ทางด้านนักสืบก็นำข้อมูลมาให้เอ็ดดูว่าชายชู้ของคอนนี่คือใคร ฉากก็ตัดมาที่คอนนี่ เธอกำลังซื้อของอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต ขณะที่กำลังจะกลับบ้าน เธอก็วนรถย้อนกลับไปหาพอ เธอโทรหาเขาแต่เขาไม่รับสาย แล้วเธอก็เห็นพอเดินมากับผู้หญิงคนหนึ่งพอดี คอนนี่รีบตามพวกเขาเข้าไปในห้องสมุด และก็เจอกับพอที่กำลังจูจีกับสาวคนหนึ่งอยู่ คอนนี่เข้าไปทำร้ายพอด้วยความหึงหวง พวกเขามาเคลียร์กันที่อพาร์ตเมนต์ คอนนี่ขอยุติความสัมพันธ์และออกจากห้องมา พอตามออกมาและพยายามจะซัมบาลาหาเธอที่ทางเดินหน้าห้อง คอนนี่พยายามขัดขืน แต่ก็ทัดทานเขาไม่ไหว ฉากนี้โคตรพีค จอห์น confirm ไปหาหนังเต็มมาดูด่วนๆเวอร์ชั่นซาวด์แทร็กอย่างฟิน เมื่อเสร็จกิจพอดื่มน้ำเขามองไปที่หน้าต่างแล้วเห็นเอ็ดยืนมอง พอไม่ได้สนใจอะไร เพราะเขาไม่รู้ว่าเอ็ดคือใคร คอนนี่รีบวิ่งลงมาจากห้องของพอ ซึ่งเอ็ดก็เดินไปอีกทางพอดีทำให้ไม่เจอกัน แล้วเอ็ดก็เดินขึ้นไปพบพอที่ห้อง เขาเดินผ่านตรงที่คอนนี่กับพอเพิ่งซัมบาลาฮากันเสร็จเมื่อกี้ แล้วก็เคาะประตู เอ็ดแนะนำตัวกับพอว่าเป็นสามีคอนนี่และขอเข้าไปข้างใน พวกเขาคุยกัน พอก็เล่าให้เอ็ดฟังว่าพวกเขาเจอกันยังไง พอก็พูดแกมเหน็บแนมว่าเธอชอบมัน มันน่าตื่นเต้นกว่าชานเมือง เอ็ดเดินมาเห็นที่นอนที่ยับยุยี่ และคริสตัลบอลที่เขาซื้อให้คอนนี่เป็นของขวัญ พอบอกว่าคอนนี่เป็นคนเอามาให้เขาเอง เอ็ดถือมันไว้ด้วยความสับสน แล้วเขาก็เอาคริสตัลบอลนั่นทุบหัวพอ จนเขาล้มลงหมดลมหายใจเอ็ดเอาผ้าปูเตียงคลุมร่างพอไว้ เขาตั้งสติได้ แล้วพยายามทำลายหลักฐาน ระหว่างนั้นคอนนี่ก็โทรมาและฝากข้อความไว้ ว่าเธอขอยุติความสัมพันธ์ซะ เมื่อเอ็ดได้ฟังและเขารู้ว่าภรรยาเขากลับใจแล้ว เอ็ดก็ทำลายหลักฐานต่อไป เขาลบข้อความที่คอนนี่โทรเข้ามาฝากไว้ แล้วก็เอาศพของพอมาไว้ในท้ายรถ และก็ได้มาดูลูกชายของเขาแสดงละครที่โรงเรียนเอ็ดเจอคอนนี่และทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อเขาพาชาลีกลับมาบ้านและคอนนี่หลับอยู่ เอ็ดก็ขับรถมาที่ทิ้งขยะเพื่อที่จะอำพรางศพของพอ แล้วเขาก็เอารถมาล้าง อาบน้ำและมานอนข้างๆคอนนี่ ตอนเช้าตื่นมาเขาก็ใช้ชีวิตปกติ เอ็ดขึ้นรถไฟมาทำงาน ตำรวจมาที่บ้านของเขา ตำรวจบอกกับคอนนี่ว่าภรรยาของพอแจ้งความไว้ว่าเขาหายตัวไป ตำรวจเห็นชื่อและเบอร์โทรของเธออยู่บนโต๊ะของพอจึงได้มาสอบถามคอนนี่อึ้งที่รู้ว่าพอแต่งงานแล้วเธอบอกกับตำรวจไปว่าเธอไม่ได้สนิทกับพอมากแค่ติดต่อซื้อหนังสือกับเขาแค่นั้นพอตำรวจกลับไปคอนนี่ก็เอาหนังสือที่พอให้ทิ้งลงถังขยะตัดฉากมาที่ร้านพิซซ่าชาลีบอกกับเอ็ดว่าตำรวจมาที่บ้านวันนี้เอ็ดก็ถามว่าตำรวจต้องการอะไรโดยความที่กลัวว่าเอ็ดจะรู้ความจริงคอนนี่ก็เลยบอกว่ามีคนขายหนังสือคนหนึ่งหายตัวไปและตำรวจต้องเช็คทุกคนบังเอิญฉันซื้อหนังสือกับเขาซึ่งเอ็ดก็รู้ตัวดีว่ามันไม่จริงแล้วก็ถึงวันเกิดของชาลีพวกเขาจัดงานเลี้ยงกันอย่างมีความสุขขณะเดียวกันภาพก็ตัดมาที่บ่อขยะที่เอ็ดเอาศพของพอมาทิ้งพวกเขาเจอศพของพอแล้วหนึ่งอาทิตย์ต่อมานักสืบก็มาที่บ้านของพวกเขาอีกครั้งพวกนักสืบได้บอกว่าพบศพของพอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตำรวจถามคอนนี่ว่าเคยพบพอที่ไหนคอนนี่อ้ำอึ้งและบอกว่าเจอที่งานหาทุนที่ไหนสักแห่งเอ็ดเห็นอาการว่าคอนนี่มีพิรุธมากและบังเอิญนักสืบก็ได้ถามเขาว่าได้ไปด้วยไหมและได้เจอกับพอหรือเปล่าเอ็ดก็เลยบอกว่าเขาไปด้วยแต่ไม่ได้เจอพอเลยตำรวจก็เอารูปของพอให้ดูเอ็ดก็บอกเต็มปากเต็มคำว่าไม่เคยเจอเมื่อถามคอนนี่เธอก็บอกว่านั่นคือรูปของพอแล้วตำรวจก็ถามคอนนี่ต่อว่าเคยไปอพาร์ตเมนต์ของพอไหมคอนนี่ก็ปฏิเสธไปว่าไม่เคยไปและไม่ได้สนิทกับพอเมื่อเห็นท่าไม่ดีเอ็ดเลยพูดตัดบทและพวกตำรวจก็กลับไปหลังจากรู้ว่าพอตายคอนนี่มีอาการคิดมากอย่างเห็นได้ชัดเธอแอบร้องไห้ฉากก็ตัดมาที่ร้านซักแห้งแห่งหนึ่งคอนนี่มาเอาเสื้อโค้ทที่ส่งซักและเธอก็เจอรูปในเสื้อโค้ทของเอ็ดที่เอ็ดให้นักสืบตามไปถ่ายรูปเธอกับพอเธอจึงรู้ว่าเอ็ดรู้เรื่องเธอมานานแล้วเมื่อเธอกลับมาบ้านเอ็ดเตรียมเครื่องดื่มที่จะใช้ในงานเลี้ยงคอนนี่ก็มองเอ็ดแปลกไปพอถึงเวลางานเพื่อนคนหนึ่งหยิบคริสตัลบอลขึ้นมาและคอนนี่ก็ได้เห็นคริสตัลบอลอันที่เธอให้พอไปแล้วแต่มันกลับมาอยู่ที่เดิมของมันเธอแน่ใจยิ่งขึ้นว่าเอ็ดคือคนฆ่าพอและเอ็ดรู้ดีว่าคอนนี่ก็รู้เมื่อเพื่อนบ้านกลับไปพวกเขาคุยกันคอนนี่ถามเอ็ดว่าฆ่าพอใช่ไหมเอ็ดพูดกับคอนนี่ว่าคุณนอนกับเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกผมให้ทุกอย่างกับครอบครัวนี้คุณทำได้ยังไงคุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอผมรู้ตั้งแต่วันแรกเลยเพราะผมรู้จักคุณดีคอนนี่พูดอะไรไม่ออกเธอเดินหนีไปและในตอนเช้าเอ็ดก็ได้สอนชาลีเล่นเปียโนคอนนี่นั่งเปิดดูรูปเก่าๆของพวกเขามีเสียงรถตำรวจดังพวกเขาระแวงพร้อมกับมองหน้ากันคอนนี่เอาคริสตัลบอลที่เอ็ดให้มาเปิดดูและเจอรูปของพวกเขาอยู่ในนั้นเธอมองมาที่เอ็ดกับลูกคอนนี่เผารูปเธอกับพอทิ้งพร้อมกับนึกถึงช่วงเวลาที่เจอกับพอวันแรกถ้าเธอโบกแท็กซี่คันที่เปิดไฟรับผู้โดยสารในวันนั้นเหตุการณ์ทุกอย่างคงไม่เกิดขึ้นเอ็ดเดินมาและบอกเธอว่าจะมอบตัว แต่คอนนี่ก็บอกทันทีว่าไม่ พวกเขากอดกัน คอนนี่บอกกับเอ็ดว่าเราต้องผ่านมันไปให้ได้ จะไม่มีใครรู้ แล้วพวกเขาก็ใช้ชีวิตปกติมาระยะหนึ่ง ในวันหนึ่งขณะที่ขับรถอยู่ เอ็ดหยุดรถเพื่อรอสัญญาณไฟ คอนนี่บอกกับเอ็ดว่าเราหายตัวไปก็ได้ ขายบ้านแล้วไปอยู่ที่อื่น พวกเขาวาดฝันอนาคตด้วยกัน พวกเขากอดกัน เมื่อไฟเขียวติดขึ้น ภาพก็เฉลยให้เห็นว่าเอ็ดจอดรถอยู่หน้าสถานีตำรวจ เขามาเพื่อจะมอบตัว แต่คอนนี่พยายามเกลี้ยกล่อมให้เขาอยู่กับครอบครัว และหนังก็ตัดจบไป มาที่คำถามท้ายเรื่อง เพื่อนๆคิดว่าเอ็ดจะมอบตัวหรือเปล่า หรือเขาจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเหมือนเดิม ใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ หากข้อมูลในคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดเจ็ด คะแนน ส่วน Rotten Tomato ก็ได้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ